สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจรีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ลงนามความร่วมมือกับบริษัท TOT จำกัดมหาชน เพื่อการจัดการพลังงานในองค์กร และธุรกิจดิจิทัลเพื่อพัฒนาธุรกิจพลังงาน ผลักดันให้มีการใช้พลังงานสะอาด และการใช้ไฟฟ้าในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย ลดค่าใช้จ่าย ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายมรกตเทียนมนตรีรักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัท TOT จำกัดมหาชนร่วมลงนามความร่วมมือในโครงการการจัดการพลังงานในองค์กรและธุรกิจดิจิทัลเพื่อพัฒนาธุรกิจพลังงานเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการบริหารจัดการพลังงานในองค์กรเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าและหารูปแบบวิธีการการใช้พลังงานทดแทนโดยการนำเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการซึ่งเป็นเรื่องที่หลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ให้ความสำคัญนอกจากนี้ PEA ยังให้การสนับสนุนด้านการซ่อมแซมบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าในองค์กรตลอดจนการป้องกันเหตุขัดข้องรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์และระบบไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อเป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าทดแทนโดย PEA มีความพร้อมทั้งบุคลากรองค์ความรู้ที่จะสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาธุรกิจดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพทั้งในปัจจุบันและในอนาคตพร้อมผลักดันให้ TOT เป็นต้นแบบการบริหารจัดการพลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ก็ขอบคุณทาง TOT ที่ให้ความมั่นใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผมให้ความมั่นใจว่าทีมงานของเราเนี่ยเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับเราทำเรื่องการประหยัดพลังงานมาเยอะนะครับงานราชการภาครัฐมหาวิทยาลัยนะครับโรงพยาบาลนะครับงานเอกชนอีกมากมายหลายแห่ง และก็รวมทั้ง TOT ในวันนี้ด้วยนะครับ ทีมงานของเราก็เป็นทีมงานมืออาชีพแล้วก็จะเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานเป็นสำคัญ ส่วนเรื่องธุรกิจดิจิทัลเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่ผมคิดว่า2องค์กรเราผมเห็นป้ายตะกี้เราไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
เวลาจะเลือกเทคโนโลยีใหม่ๆก็มีความลังเล ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรดีเราพอทราบครับว่าทำแล้วมันคงจะช่วยได้ในการลดพลังงานแต่ว่าเรามีความไม่มั่นใจ ในการเดินนะฮะ เพราะฉะนั้น บันทึก ลงนามในวันนี้เนี่ยเป็นก้าวสำคัญจริงๆผมคิดว่าเป็นก้าวที่ทำให้เกิดความร่วมมืออย่างเป็นทางการของทั้งสองหน่วยนะฮะแล้วอยากจะเดินหน้าอย่างเต็มที่สักทีนะครับ
สำหรับแผนงานจากนี้ TOT จะเร่งศึกษาการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ รวมถึงการบริหารจัดการพลังงานด้วยระบบดิจิทัลร่วมกันกับ PEA เพื่อตอบโจทย์การยกระดับการขับเคลื่อนโครงการการจัดการพลังงานในองค์กร และธุรกิจดิจิทัล ให้มีความปลอดภัย สะดวกคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด
หลังจากนี้ PEA จะทำการสำรวจออกแบบกำหนดมาตรฐานด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้า มีการกำหนดคุณสมบัติจัดหาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสำหรับใช้ภายในองค์กร เพื่อเป็นการลดงบประมาณด้านการบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า และยังเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ไฟฟ้าระยะยาวอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันปจารีสนสินพงศ์ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ